คำหยาดเห็นอย่างคำหยาด อ๋อสวยนะสวยนะ สวัสดีครับ มาเดินดูเรือ วันนี้อยู่ที่อู่ต่อเรือช่างอินทรีสกลนคร นะครับ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับบ้านโนนโพบ้านโพชัยทองอ่ะ ก็มาเดินเล่นดูอู่ต่อเรือว่า มีเรืออะไรทำอยู่บ้างหลายลำเลยครับ นะแล้วก็สถานการณ์ในอู่ต่อเรือเป็นยังไง ครับ ก็เท่าที่ได้ ดูได้เห็นก็จะมีเทพนรสิงห์แปดแปดน่าจะเป็นเรือสิงห์อีสานนะครับห้าสิบห้าฝีพาย กำลังทำอยู่นะครับเจ้าแม่แก้วภูหลวงเสร็จแล้ว นางคำหยาดนครพนมมี เอ่อ อะไรเพชรชุมพลพลพิสัย หนุ่มตังเซนชัยฟาร์มมีเรือสิบหลายลำเลยกำลังสี่ห้าลำนะครับ มีเรือจากอุบล ก็กำลังทำอยู่ แล้วก็มีเรือโลหะด้วยเรือโลหะ เป็นเรือโดยสาร กำลังประกอบประกอบ เดี๋ยวไปดูว่ามีเรือลำไหนทำอะไรกันอีกอยู่ลำนี้เจ้าแม่แก้วภูหลวงของวัดไตรภูมิอากาศอำนวย นะครับเสร็จแล้วรอลากไปเก็บทราบมาว่าอยู่ระหว่าง รอโรงเรือใหม่กำลังสร้างอยู่ พิกัดสี่สิบห้าฝีพาย สวยมากสวยมากครับ สวยครับ สีชมพู ลำนี้นะครับเป็นเรือในเครือ เทพนรสิงห์แปดแปดกับสิงห์อีสานนะครับแต่ลำนี้ได้อยู่ที่โพนพิสัย เงือซีไผ่เวลาลำนี่
เรื่องแถวทั้งพ่อเจริญพุ่นเนาะ
เออเหมือนทรงทรงเปลี่ยนไปเนาะ เห็นเห็นทรงใหม่ป่ะลองลองใหม่ลองใหม่
ไปเรื่อยๆแบบลองแบบ บอผักเก่าอะนะ
อ๋อ
เอาแบบตื้นแบบนี้นะ เมื่อกี้แบบลึกช่วงที่แรกนะ
น่าจะได้ซิปพอดีป่ะครับ
ฮะ
ซิปซิปซิปพอดีฮอด
สิบสอง สิบสิบสองเลยนะ สิบห้าสิบสอง
เออท่องท่องคนละแบบก็ลำนี่ป่ะ
ก็อยู่กับเอาวางเอาวางแผ่นห้องมันนะนะ
อันนี้ของไผ่ลำนี่
ของบ้านนั้น ทำประมง ยึดเตอร้อย
เอาเขามีเรือแข่งที่ทหาร
เออเอาเพื่อเขาเขาเปลี่ยนแล้วเอานั้นไปตั้งอีกเออมือสองกันนะ
อ๋อ ลำนี้บ่ฮอดใส่เสื้อเนาะลำนี้
ยัง ก็จะเสียบออกไว้แล้วเลย ยังม้วน
มันเห็นแล้วก็ข้ามไปบ่ได้เนาะข้ามไปส่งบ่ได้บ่
ยังอยู่ภาคเก่า
อืม สาวน้อยประภัสสร ห้าห้านี่ก็อีกโดนโนคิวเนาะ
มันลงสนามแข่งน้ำส่งหมดเลย
ลำนี้ก็ห้าสิบห้า ฝีพาย ยังสวยเลย เดี๋ยวไปดู ฝั่งนี้กันบ้าง นะครับนี่โลโก้แปดแปด แปดสิบแปดแปดสิบแปดเจ็ด ให้ดูดูอีกรอบ เสร็จแล้วลำนี้ ฝั่งนี้บอกว่าเป็นเรือซ้อม เรือซ้อมเรือซ้อม คำหยาดเห็นอย่างคำหยาด
เอามาปั้นนี่นะมาปั้นมาเก็บมาจัด
อ๋อสวยนะสวยนะ สีมันสดดี
ที่เนื้อใส่ฮอร์โมนนี่ใส่แล้ว เออ ดีดี โอ้ซุปซุปมันก็อยากกันซุปซุปไปแล้วพอมีเล็กตัวนี้มันเก่ง สอดสอนด้วย
วัดกลางต้องมีสักลำแล้ววัดกลางนะ
เอออันเอาไว้อัน
<laughs> ย้ำแข็งเงี้ย
แมงจีดาเขาอ้าอ้าอ้าเนี่ยป่าป่าเขาจมมาแล้วคืนไอ้รุ่นนี้เนี่ย
บ่ตาไว้ดอกแม่ที่หน้าก็หลอกไปหลอกโพด
รอหนึ่งไปเนี่ยครับไม่น่าเนี่ย
อืม ไม่แม่ที่หน้าไปทางไหนละ
<laughs> ไปบ่จากนี้ไปอันนะไปกองด้วยกัน <laughs> จากกงย่างไปกองด้วยกัน
เออดีไหม
<laughs> ไปส่งเนี่ย
ไปไปลงมือของลุงมัน
รับนี่คือใคร
เนี่ยมาจากบนครับทักซี่เงื่อนอย่างผมโมยัก
ตั้งเส้นนี่ดิ
ตั้งเซตน้ำมันสายไหม
ลำแรกเป็นบ่อนี่นะ
เออลำเลย
ถือถือถือเปิดอะไรนะเปิดประสบการณ์เรือโลหะ สวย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 
พอสูงมันเนาะจ้ะ
มันได้อะ
นั่งได้กับสิบห้าคนนี้
ไม่แน่ใจต้อง น่าจะเกิน เออต้องดูน้ำหนักน้ำหนักโครงสร้างหลังคาน้ำหนักเครื่องยนต์อย่างเงี้ยเออ ฝั่งนู้นก็จะมี เรือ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 มีเรืออะไรบ้างอ่ะ เนี่ย อ๋อมีลำนี้น่าจะเป็น หนุ่มตังเซน ชัยยาฟาร์ม สวยครับสวย เทเลอร์เยอะเลย นี่เรือ นี่ก็น่าจะเรือสี่สิบ มีสติกเกอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบด้วย นี่ตัวตัวแรงตัวแรง ดูฝั่งนี้ นี่ มีเลขเจ็ดสิบเจ็ดด้วย น่าจะเป็นสิริมงคลชัย